สวัสดีครับ ทัศนะรายการศึก ONE ลุมพินีครับ สัปดาห์ที่หนึ่งหนึ่งสามคืนนี้เลยครับ ยี่สิบ มิถุนายน อ่ะ ประมาณนี้วงกลมไว้ให้ละนะครับ คู่ที่สามนะครับ ชอบไปที่อายุ ตัวนี้มาจากช่องแปด แอล ดับเบิลยู ซี หมัดศอกคม มีทุกอย่างอ่ะ อาวุธเยอะแล้วก็รูปร่างดีด้วยนะครับ หน้าตามนะ อายุ คู่สี่ ดอนนี่สมิธจากอังกฤษนะครับ โอ้โห ตัวนี้ดุดันมาก ดุดัน มีทั้งหมัดทั้งศอก มีหลายอย่างอ่ะนะครับ ดูดีกว่าครับ ชอบไปที่ดอนนี่สมิธ น้องฟ้าใสเล็กเหลือเกินครับ จริงๆก็เชียร์นะ แต่ว่าโอ้เห็นหุ่นแล้ว หนักใจแทน เพราะว่าฟรานซิสกาเวล่าทั้งสูงยาวใหญ่ แล้วก็ดุดันด้วยนะครับ จัดไปที่ฟรานซิสกาเวล่าครับ เด่นภูไทยอีกแหละ ตัวเล็กเหลือเกินวันนี้นักมวยไทยมีแต่ตัวเล็กๆ อับซาดูลาใหญ่มากครับ แล้วก็อาวุธเยอะ คือถ้าเกิดเด่นภูไทยไม่บี้ถึงตัวไม่บดเบียดจริงๆเนี่ย ผมว่าก็ชนะยากนะ เพราะว่าอับซาดูลาอาวุธเยอะ แล้วก็ลูกแบบลูกไม่คาดคิดเยอะนะครับ แต่เด่นภูไทยจะเดินเข้าไปยังไง เพราะตัวก็เล็กเหลือเกิน หนักใจตรงนี้ ออกไปที่อิมานกาซาลีเอฟ อับซาดูลานะครับ ลุงเพชรกับเพชรวิเศษนี่เดิมทีเขาจะต่อยอาทิตย์หน้านะที่ช่องเจ็ด แต่ว่าก็ยกมาแทนคู่ก้องไกลสอก้องไกลสอสมหมายที่ ป่วยถอนไปนะฮะยกออกนะครับ ก็เลยเอาคู่นี้มาแทน ผมออกไปที่เพชรวิเศษครับ รูปร่างยาวใหญ่ แล้วก็อาวุธ เยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายความหนุ่มความสดเนี่ยผมดูดีกว่านะครับซ้อมเกียรติเพชรชอบไปที่ เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับ ดีนาต้าซันเดย์คู่นี้คู่ขี้มาก เพราะว่าทรงสไตล์มันคล้ายๆกัน ประเภทบู๊ดุดัน นะแต่ผมดูว่าชั่วโมงนี้เดโอนาธาร่างกายดีกว่า ซันเดย์นะครับ วัดสภาพร่างกายเดโอนาธานะครับ แปะยิ้มหนุ่มสุรินทร์คู่นี้ก็คู่ขี้ แต่ผมดู basic การออกอาวุธ การออกหมัด นะครับ จังหวะเข้าออก footwork ผมดูหนุ่มสุรินทร์ดีกว่าแปะยิ้มนะครับ ออกไปที่หนุ่มสุรินทร์ครับ เป็นรองหน้ารอง เดโชอีสานเหนือไฟที่แล้วเนี่ย คู่ขี้มากนะครับ ไฟที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกของเดโช ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้น เรื่องของอาวุธมวย ความแข็งแรงดีกว่าแน่ๆ ถ้าอาวุธมวยเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย ยังไงก็ได้เปรียบออกไปที่เดโชนะครับ น่าจะย้ำชัยอีสานเหนือได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนคู่เอกครับก็ยังเชื่อใจ ยอดเหล็กเพชรนะครับ ก็ยังมองว่าเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์เรื่องของเอ่อลูกหนัก ลูกแข็งแรงนะครับ ดีกว่า ถึงแม้ว่าจะช้ากว่า แต่ผมดูว่า คือไฟที่ไฟที่ไฟก่อนหน้านี้ที่ยอดเหล็กเพชรเจอพึ่งหลวงอ่ะ ผมว่าพึ่งหลวงดีกว่าดอนคิงอีกนะ ผมก็เลยมองว่าวันนี้ยอดเหล็กเพชร ก็น่าจะใส่ลูกหนักลูกแข็งแรงเบียดเอาชนะ ดอนคิงได้เหมือนกันนะครับอ่ะลองดูนะครับ วงกลมไว้ให้ละสามตัวตรงวันนี้นะครับ จัดไปที่ฟรานซิสกาเวล่านะครับ จัดไปที่ อับซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟและ จัดไปที่ ยอดเหล็กเพชรอเฉลี่ยใส่เดโชไปอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับ ลองดูแล้วกันถ้าชอบเป็นการตามได้ชอบไม่เหมือนสวนได้ไม่ว่ากันนะครับสวัสดีครับ